อ่ะนะฮะวันนี้มา อัปเดตนะฮะ อัปเดตก่อนปีใหม่ นะฮะใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับก็มา ดูกันนะครับรถอยู่ข้างหน้านะ มีรถเข้าใหม่อีกสองคันนะครับแต่ผมยังไม่ได้ไปเอามาซื้อไว้แล้วล่ะนะฮะแถวนาคูนี่แหละนะฮะ ก็เลยทำรถยกผมว่าไปทำ power อยู่พอดีมันเป็นพวงมาลัยธรรมดาผมก็เลยเอาเป็น power ใส่นะฮะ เอาก็มีรถอยู่ประมาณ ข้างหน้านี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบคันนะฮะ ก็ แยกอะไรได้นะฮะ เนี่ยไซโคนครับเครื่องก็น้ำก็เวลาเร่งก็ผุดๆหน่อยแต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่แต่ก็ไม่ถึงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เนี่ยไซโคนแยกได้นะกระบงกระบะ นะฮะเครื่องเกียร์ แหนบไม้คานแยกได้นะฮะกระบะก็ไม่ค่อยสวยหรอกแต่มีแม็กไลเนอร์ไว้ช่วย ช่วยได้อยู่ คันนี้โอ้โหดู กระจกตรงนี้มี ตัวตัวเปิดอันนี้ด้วยนะผมผมไม่ได้สังเกตแต่ทีแรก เนี่ย ขาดเขิดหมดแล้วละคอนโซลก็ยังโอเคอยู่ นะ นี่อันนี้ยังสวยๆอยู่นะนี่ แกะได้นะนี่ นะฮะแกะขายได้ครับอันนี้ ทั้งสองข้างเลย โอ้ผมข้างบนมันเป็นกำมะหยี่ด้วยเหรอรุ่นนี้ ฮะ ปกติผมเห็นแต่เป็นผ้านะ เอ้ารื้ออะไรอันนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็รื้อได้นี่ประตูประตูกระจงกระจกนะฮะ รถไม่มีเล่มนะหรือจะขายเป็นคันก็ได้นะ แต่มันต้องได้ไปปั้นก่อนนะฮะเป็นรถจอด รถจอดหลายปีนะฮะ เล่มไม่มี เนี่ยยางแบนละ เอาหยดน้ำนะฮะ คันนี้เครื่องเกียร์ออโต้นะ คันนี้ขับได้นะครับเขาขับมาส่งคันนี้เครื่องเปลี่ยนเป็น สี่ เอ หรือ ห้า เอ มา เนี่ยก็แยกอะไรได้ครับไฟท้ายสวยๆอยู่ นี่ล้อแม็กซิ่งๆเลยเขาซื้อมาหลายหมื่นนะนี่เขาว่า แม็กยางนี่ เนี่ยแม็กยังสวยๆอยู่เลยห้าก้านด้วย เป็นรูป ดาว นะก็ รีวิวไปเยอะแล้วล่ะนะฮะ อันนี้เดี๋ยว ภายในนี่อันนี้ก็แกะได้นะ นะนี่มีพักกิ่งด้วย โอ้เกียร์ออโต้ด้วยเว้ย เขามาถามหาเกียร์ออโต้ผมดูดิ มันใช่เกียร์ตัวนี้ไหม เกียร์ออโต้ใหญ่ สายไฟสองสายนี่คนหาดีมันจะเป็นเครื่องของพวกไอ้ อะไรล่ะเครื่องของไอ้ สามห่วงนะ สายไฟสองสายปะ โอ้แจ๋วเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ครับสองตัวเลยของผมมีสองอันเลยนะ สายไฟสองสาย โอ้ตัวนี้เลยนี่ตัวนี้ดีๆอยู่ เอ้า ก็ รื้อขายนะฮะตัวนี้ไม่มีเล่ม ส่วนคันนี้ เขาเรียกอะไรไม่รู้นี่ผมมันมีโฆษณาอยู่นะรุ่นนี้ นะฮะ นี่โตโยต้าม้ากระโดดนี่ ไม่ใช่ม้าช้างเหยียบไม่ใช่อะไรหรอกมันมันมันชื่อของมันมีชื่อของมันอยู่ผมลืมละมีโฆษณาด้วยนะรุ่นนี้ <laughs> เริ่มมีโฆษณาแล้ว กระบะยังเดิมๆสวยๆเลย นะฮะแต่ก็แยกนะเครื่องมีปัญหาตัวนี้เครื่องน่าจะวาล์วเสีย นะฮะก็ลองมาดู ส่วนคราวนี้นะฮะ แอลติสตาถั่วเครื่อง สี่ เอ เหมือนกันเลย แต่รถลากมาไม่รู้ว่ามัน มันดีไหมนะฮะเครื่องเกียร์ เกียร์ธรรมดานี่ เครื่องตัวนี้แขกชอบครับ แคมรี่ครับ แคมรี่ตัวนี้ก็ มีเล่มอยู่มั้งแต่ชุดโอนน่าจะหายนะฮะ นี่หนักตันกว่าคันนี้ก็รื้อนะฮะเครื่อง สองจุดสอง เครื่องใหญ่ รถจอดนาน แต่ไม่ไม่แนะนำมาไปขี่หรอกครับพวกนี้ แต่ถ้าจะเอาไปปั่นได้อยู่ นี่ โอ้ นี่ฮะเครื่อง ห้องเครื่องยังใหญ่เลย เกียร์ออโต้ อ่ะก็ รื้ออะไรครับตัวนี้ นี่ อ่ะฝั่งนี้บ้างครับมอไซค์ไม่ใช่นะ มอไซค์ใครไม่รู้ลืมไว้ นิสสันบิ๊กเอ็มนะฮะเครื่องแดง ตัวนี้เครื่องไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะ แต่เครื่องนี้แห้งอยู่ผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองสตาร์ทนะแต่เครื่องดีๆก็มีนะฮะเครื่องดีๆอยู่ข้างในบ้านนะ อยู่ข้างในอยู่สองฝั่งเลย นะฮะก็มีแล้วก็ จะรื้ออะไรหมดนะครับตัวนี้ มันไออะไรล่ะเขาเรียกอะไรล่ะ สวิตช์ตูดปั๊มมันเสียก็เลยไม่ได้ ลองนะครับผม ไม่ได้ลองเนี่ยเฟืองท้ายไปทำสาลี่ได้เลยบิ๊กเอ็ม นะฮะรื้อได้หมดครับกระจงกระจก นะ นี่ส่วนมากมันจะ ตัวนี้เขาจะขายดีเพราะว่าเขาจะทุบ ชอบทุบโอ้มีแม่แรงด้วย นั่นแม่แรงไม่รู้ใช้ได้ไหม นะเครื่อง เนี่ยเครื่อง บีดีครับ รื้อได้หมดนะพวกกองพวกอากาศพวกนี้ หม้อน้องหม้อน้ำ รถเจาะบาดาลเก่า เอาคันต่อไปแมลงสาบนะฮะ ก็รื้ออะไรได้นะตัวนี้น่าจะน้ำดันนะครับผมว่านะเพราะว่าคราบน้ำมันเฉอะเลย มีเล่มทะเบียนนะฮะ มาคู่กัน ไปแล้วซีวิกอันนี้ก็ไปแล้วรถอะไรไม่รู้ อยู่นี่นะ จำไม่ได้ นะฮะนี่รื้ออะไรได้ครับ พวกนี้ระบบไฟเล็กๆน้อยๆนะภายนอกภายใน ไม่ได้เอากระจกขึ้นมันเป็นกระจกไฟฟ้าไม่ได้เอาแบตมาใส่ นี่เคยทรงคนเสือง มีเล่มครับเป็นรถยึดไฟแนนซ์มาผมไปตัดมาครับ นี่ไฟท้าย ผมชอบไฟท้ายไม่เหลืองเลยพวกนี้ใสจริงเลย เอาคันนี้นะฮะเขาเรียก Honda อะไรไม่รู้นะฮะเตารีดเหรอ บางคนก็บอกเตารีดแต่ผมว่าสามดอ ไม่รู้จะเชื่อใครดีนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนก็ดูเอาอะไรนะฮะเหมือนรถ ของใครก็ลองมาดูครับโอ้โห กรอบป้ายไทเท เดี๋ยวจะเอาอยู่ เดี๋ยวจะไปใส่รถยกครับ นี่ท่อ ปลายท่อครับ รถลากมาครับหัวฉีดระเบิดเขาว่า พูดซะน่ากลัวเลยนะฮะตอนไป โทรมาขาย นี่ภายใน หัวกงเฮียกุย หัวเกียร์แบบนี้เป็น หัวเกียร์แบบนี้ด้วยนะ นี่กดตรงนี้ครับเห็นไหม เป็นหัวเกียร์กดนะครับ ขึ้นลาหมดแล้ว เอา ก็ แยกอะไรครับ นี่ส่วนคันนี้ก็สีโอเคอยู่นะ น่าจะไดชาร์จพังแล้วมั้งนะผมไปให้เขายกมาจากค่าย ค่ายทหารขอนแก่น นะฮะนี่ภายใน สวยอยู่นี่ไดชาร์จมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เขาไม่อยากปั้นนะ รถเก่า นะฮะ ซ่อมมาหนึ่งเสียหนึ่ง เป็นธรรมดาครับ หรือโอ้ปลายท่อสวยๆเลย หรืออะไรหมดละ เอาคันสุดท้ายนะฮะก็เป็น ทีบาร์นะฮะเป็นรถโดยสาร ติดก๊าซมาก๊าซสี่ถังก๊าซยังไม่หมดนะหมด ปีสองพันเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่เหลืออีกสองปีสามปีนี่แหละ นะฮะ พวกนี้มันจะมีอายุของมัน ยางที่สวยเลยถอดได้นะขอบสิบห้ายางนะ ทั้งสี่เส้นเลยกระบะก็ถอดขายได้นะแต่กระบะเขาแต่งมานะนี่เขาปาดตรงซุ้มล้อมานะ หลบหัวแก๊สตรงนี้ นะก็เลยทำให้ ไม่ค่อยสวยหลังคาผมขายไปแล้วล่ะ โอ้โหมีโลโก้อีซูด้วย นี่เบาะหัวเดียว นะฮะก็แยกขายนะตัวนี้ นี่สวยๆอยู่เขาหุ้มมาใหม่อยู่ ก็ไม่ใหม่หรอกแต่สวยอ่ะ <laughs> ก็สวยอยู่แต่หุ้มมานานแล้วล่ะ นะฮะเอาเป็นเครื่องก๊าซเครื่องโตโยต้าก๊าซหกสูบ ภาษีก็ยังไม่ขาดเลย นี่พวกหัวพวกกันชนถอดขายหมดแยกอะไรหมดนี่ คันนี้ นะ อ่ะก็ใครหาอยู่ก็ลองมาดูนะฮะรถ สิบคันนะฮะเดี๋ยวไปเอาอีกสองคันแต่ยังไม่ได้ ไปเอาเพราะว่า รถยกยังไม่เสร็จนะครับแต่สองคันนะผมบอกเลยสวยขับได้ด้วยรถเก๋งนะ รถเก๋งขับได้สองคัน รอ ใครรอหารถเก๋งอยู่ก็ลองมา ชมนะฮะอยู่นี่มันจะมีสองที่ถ้าอะไรไม่มีก็เดินไปข้างหลังนะมันจะมีอีกนี่ ประมาณสิบกว่าคันตรงนี้ตรงนั้นก็ประมาณยี่สิบคันนะฮะฝั่งบ้านหลังนี้นะ อ่ะส่วนบ้านหลังนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ รอปีหน้าค่อยว่ากันนะฮะ เอานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะใครหาอะไหล่ตัวไหนก็ทักไลน์เข้ามาศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สามนะครับ ไปคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ